ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ สตางค์ข่าวด่วนประจำวันที่ 12 มกราคม 2566 นะครับ ล่าสุดนี้มีการประกาศบอกมาแล้วนะครับว่าจะมีการประกาศผลรอบสุดท้ายหรือรอบที่ 2 ของสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐในช่วงปลายเดือนมกราคมนี้นะครับ และจะต้องได้รับสถานะนี้เท่านั้นถึงจะมีสิทธิ์ได้รับสิทธิ์เข้าบัตรประชาชนนะฮะ เอาล่ะ ขอขอบคุณการสรุปข้อมูลจากเพจสวัสดิการทันข่าวนะครับ เขาบอกว่าในช่วงปลายเดือนมกราคมนี้ ถ้าจะพูดปลายเดือนเนี่ยก็ประมาณสักประมาณ 20 มกราคมเป็นต้นไปนะครับ จะเริ่มมีการทยอยประกาศรายชื่อผู้ที่ผ่านรอบที่ 2 นี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่รอรอบที่2เนี่ยให้เข้าไปเช็คในเว็บนะฮะ แล้วมันจะมีสถานะผลการพิจารณาคุณสมบัติถ้าเป็นสีเขียวติ๊กถูกแบบนี้นะครับ แสดงว่าผ่านลงทะเบียนนะครับ คุณสามารถไปยืนยันตัวตนได้นะครับนำบัตรประชาชนไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารกรุงไทยหรือออมสินหรือธกส.ในช่วงระหว่างกุมภาพันธ์นะครับนี่ก็คือข่าวที่นำมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมนะครับคุณผู้ชมท่านใดมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้เนาะเดี๋ยวสตางค์จะนำคำถามที่คุณอยากรู้ไปหาข่าวและมาบอกคุณผ่านหน้าจอ YouTube ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับสตางค์จะส่งข่าวให้คุณถึงหน้าจอ YouTube คนที่กดกระดิ่งก่อนจะได้รับข่าวโดยตรงจากช่องสตางค์มีเดียเพราะฉะนั้นอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อประโยชน์ของคุณผู้ชมนะครับมีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐอย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์เวลา 4:30 นถึง 5 โมงเย็นเบอร์นี้เลยครับ 0825171297 ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ 4:30 นถึง 5 โมงเย็นอย่าลืมโทรมานะครับ